สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่กูสู่คนครับผม กลับมาพ้อกันจังซี่กับผมว่าหน่อยนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ กะสิมีเมนูอาหารอีสานอีสานบ้านเฮามานำเสนออีกคือเก่าแล้วครับผม นะครับ มื้อนี้กะเป็นเมนู อาหารอีสานที่แบบเฮาเพิ่งไปหาวัตถุดิบมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สิแกงหน่อไม้พี่น้อง นะครับ แต่ว่าบ่ได้แกงแบบ บ้านเฮาปานใด อันนี้ก็ ประยุกต์ย้อนความมักเจ้าของนะครับผม นะครับ ก็สิใส่ อันใดเจ้าของมักกินก็ใส่อย่างเดียวเลยพี่น้องนะครับ กินแล้วแซ่บนะครับ ไปเบิ่งวัตถุดิบพี่น้องนะครับผม นี่พี่น้องนะครับ หน่อไม้นะครับ อันนี้หน่อไม้ต้มแล้วครับผม นะครับ จืดแล้วนะครับ รอแกงอย่างเดียวเลยพี่น้องนะครับ อันนี้ข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ กะข้าวเหนียวแช่น้ำเนาะ แช่น้ำพอมันฟูมันแตกเฮาก็มาตำใส่กับ พริกนะครับ ใส่กับพริกนะครับ อันนี้ก็เป็นผักขาครับผมนะครับ ชะอมนะครับ นี่ที่เด็ดนะครับ หนังหมูครับ หนังหมู หนังหมู เอาแต่หนัง ครับ ถ้ามีมันก็ติดนิดหน่อยนะครับผม ตัวนี้ก็ อันนี้เป็นตลาดมานะครับ พอดี ไอ้พ่อ เขาเฮ็ดถุงละ20 บาท ผักรวมเลยครับ ทั้งผักทั้งเห็ดนะครับ ก็เลยซื้อมาเนี่ยครับ ก็สิมีเนี่ย อันนี้ตะไคร้ อันตะไคร้เฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อ ไข่ทูบ นี่บักอื้อครับผม ฟักทองนะครับ บักบวบครับผม พริกนี่พริกสดไปเทศลูกโดดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ก็เห็ด มีเห็ดเข็มทองนะบ่ เห็ดหูหนู เห็ดออรินจิบ่ นี่เห็ดหยังนี่ เห็นนะครับ สมรวมเห็ดผสมกันไปนะครับผม มีเห็ดหยังก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ก็ผักอีตู่ครับผม ผักอีตู่ลาวนะครับ ใบแมงลักเนาะ ต่อไปเครื่องปรุงกับน้ำปลาครับผม แล้วก็มีเกลือครับผม เกลือเหลือหน่อยแล้วนะครับ กินดีแฮง นี่ครับ ผงชูรสครับผม นี่สู้ อันนี้ปลาร้าครับ ปลาแดกนะครับ ปลาแดก มันได้มาจาก สารคาม ผมเรียกเพิ่นว่าสูตรสารคามครับผม ปลาแดกคือสูตรสารคาม กินติดนิ้วแล้วครับผม อันนี้ก็ น้ำยานางพี่น้องน้ำยานางครับผมซื้อคือกันครับ บ่ต้องคั้นง่ายดีสะดวกดีทุกมื้อนี่ครับผม ครบครับผม ถ้าไผสิเฮ็ดสูตรเดียวกับผมก็ พวกผักพวกหยังก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อใส่หยังอีกเพิ่มก็ได้เลยครับ ครับพี่น้องเราก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับผม นี่ก็ นี่ครับ เทน้ำยานางลงก่อนพี่น้อง ครับ ต่อไปก็นี่ครับ เอาเบื่อลงพี่น้องครับ คนมันแตกกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปิดแก๊สเลยครับผม ต่อไปพี่น้อง เอาปลาร้าลงนะครับ ตอนลง ทั้งตอนทั้งน้ำเลยพี่น้อง ลงเลยครับเนี่ย จนมันเดือดนะครับ ให้รอให้ปลาเปื่อยให้ปลาร้ามันเปื่อยเหลือแต่กลางมันพี่น้อง ส่วนเราก็ใส่เกลือหน่อยเลยพี่น้องนะครับ จะพอใส่หลาย ผงชูรสก็ใส่เลยพี่น้องครับให้มันนัวทีเดียวเลย เป็นว่าปรุงขั้นตอนนี้เลยพี่น้อง ฮ้อนๆพี่น้อง หาแนวมาจับ คนๆสักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าเอาข้าวเบือเทลง บางทีมันสิก้นหม้อนะครับ นะครับ ใส่เลยพี่น้อง บัดนี้หน่อไม้นะครับ แต่รอน้ำเดือด เอานี่ใส่ลงไป ปิดฝาหม้อพี่น้อง ครับพี่น้อง หม้อเริ่มเดือดก็เอาลงเลยพี่น้อง ครับ หนังหมูครับผม เอาลงเลยเนาะ แต่ลงนะพี่น้อง ปิดไปซะก่อนครับ ครับพี่น้อง นี่เดือดแล้วครับผม หนังหมูเดือดแล้วนะครับ ต่อไปครับ นี่ครับ ชุดผักที่เราซื้อมา เอาลงมาเลยครับ ตะไคร้พร้อม โอ้ ตะไคร้ นี่ครับ ทั้งผักทั้งหยังลงหมดพร้อมกัน ทั้งเห็ดหมดแล้วครับผม ลูกโดดก็ลงนำเลย ง่ายๆครับผม เริ่มดูดีกันแล้วพี่น้อง เริ่มดูดีแล้วครับ พี่น้อง สีสันครับผม ปิดแป๊บเดียวครับผม พี่น้อง ให้เดือดแป๊บนึงครับ ครับ พี่น้อง ตอนนี้เราก็ซิมได้พี่น้องนะครับ เดือดแล้วกิน ตามสูตรพี่น้องนะครับเกลือนิดน้ำปลานิดหน่อยครับผม ตามสูตรเลยรสชาตินะครับ เข้าไปแล้ว ตีเลยพี่น้องนะครับ ผักขาครับผมชอบอมครับผม อันเดียวกันนะครับแล้วเนี่ยโหระพา เอ้ยประมาณโหระพาไอ้ตู้ครับผม ใส่น้ำกันเลยนะครับแปะๆลงไป แปะลงไป สวยงามพี่น้อง ก็จังน้อยเนาะ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขออำลาพาจากพ่อพี่น้องไปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ครับพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม